สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำวรรณกรรมเด็กเรื่องหนึ่งที่ผมเคยอ่านตอนขึ้นปีหนึ่งนะครับ ก็คือต้นส้มแสนรักนะครับ ผมเคยเห็นวรรณกรรมเรื่องนี้ผ่านตาในโลกโซเชียลนะครับ ผมก็เลยคิดว่าอยากลองอ่านดูว่าเนื้อหาข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับ เนื้อหาข้างในก็จะเป็นเนื้อหาที่มีการเล่าเกี่ยวกับเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อเซเซ่นะครับ เซเซ่นี่มีอายุประมาณ 5 ขวบหรือ 6 ขวบในบางทีนะครับ เล่มนี้ผมก็ไปซื้อมาที่เซ็นทรัลนะครับ ราคา 155 บาทเองครับทุกคน จากที่ผมอ่านจนจบแล้วก็มีหลายอารมณ์ในเรื่องนี้เลยนะครับ อยากให้ทุกคนลองไปอ่านดู แต่ว่าผมจะมาสปอยให้ทุกคนฟังนิดนึงนะครับ ว่าข้างในเนื้อเรื่องนี้พูดเกี่ยวกับอะไรบ้าง ไปชมกันเลย สำหรับวรรณกรรมเรื่องต้นส้มแสนรักนะครับ เรื่องราวของวรรณกรรมเรื่องนี้มีเซเซ่เด็กน้อยวัย 5 ขวบ และ 6 ขวบในบางที เป็นผู้นำพาเราไปพบกับเรื่องราวรอบตัวของเขา ที่มีทั้งความสุข ทุกข์ และน่าตีในบางครั้ง เซเซ่เกิดในครอบครัวยากจน มีพี่น้องหลายคน ขณะที่พ่อตกงาน แม่จึงต้องทำงานในโรงงานตั้งแต่เช้าจนค่ำเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว กลายเป็นปมด้อยที่ทำให้พ่อโมโหร้าย และลงมือทุบตีเขา ความฉลาดและซุกซนตามประสาเด็กถูกมองว่าเป็นตัวปัญหา ถูกด่าและใช้ความรุนแรงจากคนในครอบครัว เซเซ่จึงคิดว่าไม่มีใครรักเขา แต่เขาก็ยังมีความสุขจากทุกสิ่งรอบข้าง โดยเฉพาะการพูดคุยกับต้นส้มที่เขาตั้งชื่อว่า มิงกินโย และเมื่อเขามีโอกาสได้พบชายแปลกหน้าชาวโปรตุเกส จนกระทั่งกลายเป็นความรักความผูกพัน ซึ่งเป็นเสมือนแสงแห่งความสุขในชีวิตของเด็กน้อยคนนี้ แต่ไม่นานเขาต้องพบกับความจริงที่เจ็บปวด เมื่อรู้ว่าเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาต้องจากเขาไปตลอดกาล ครับสำหรับผมที่ได้อ่านวรรณกรรมเรื่องต้นส้มแสนรักจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้มองเห็นแนวคิดของวรรณกรรมต้นส้มแสนรักคือ เป็นการผสมผสานความทุกข์ทรมานจากความยากจน เข้ากับความหอมหวานจากการตามหาสิ่งที่จะทำให้ชีวิตมีความหมายของตัวละครหลักนั้นก็คือเซเซ่นะครับสำหรับวรรณกรรมเรื่องนี้นะครับ วิธีการเขียนคือเขียนให้พวกเราอ่านได้เรื่อยๆ ไม่รีบร้อนจนเกินไป จนทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็เข้าถึงเนื้อหาได้ง่ายมากขึ้นครับ มีประโยคนึงที่ผมรู้สึกว่าสะเทือนใจผมมากในวรรณกรรมเรื่องนี้ก็คือ การสูญเสียที่ทำให้เซเซ่เข้าใจว่าความเจ็บปวดที่แท้จริงนั้นคืออะไร ความเจ็บปวดที่แท้จริงไม่ใช่การถูกตีจนสลบไป ไม่ใช่การถูกเศษแก้วบาดเท้า หรือถูกเย็บแผลที่ร้านหมอ ความเจ็บปวดคืออะไรอย่างหนึ่งที่ทำให้หัวใจคุณแตกสลาย และต้องตายจากไปโดยไม่อาจที่จะกล่าวความลับของโปรตุก้าให้ใครฟังได้เลย ผมคิดว่าการที่เด็กน้อยคนหนึ่งเสียคนที่รักไป มันอาจทำให้เขาหัวใจสลายหรือว่าไม่อยากมีชีวิตหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ต่อไปอีกเลยครับ ผมก็ชอบตรงนี้มากในเรื่องนี้ เพราะว่ามันสอนให้เรารู้ว่าความเจ็บปวดมีกับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ครับ ขอบคุณครับ
จะต้องแพ้พ่าย ดอกไผ่งามเบิกบานในใจ